สำหรับอาหารการกินของนักเพาะกายนั้นจำเป็นที่จะต้องกินให้มากกว่าคนทั่วไปนิดหน่อย เพราะเราจะต้องใช้พลังงานในการออกกำลังกาย ในการออกแรงต้านต่อน้ำหนักต้านแรงโน้มถ่วงของโลก และยังมีพลังงานในการนำมาซ่อมแซมฟื้นฟูให้กับร่างกาย ที่สึกหรอจากการฝึกฝนด้วย ดังนั้นคนที่เพาะกายจึงต้องกินมากกว่าคนอื่นๆ ที่ไม่ได้ฝึกเพาะกายเลยสักหน่อย สำหรับโภชนาการที่เราต้องได้รับในระหว่างการฝึกนั้น จะมีอัตราส่วนประมาณนี้ครับ คาร์โบไฮเดรต 60% โปรตีน 30% ไขมัน 5% วิตามิน 5% ต่อการกินข้าว 1 มื้อ โดยเราจะต้องกินข้าวอย่างน้อย 3-5 มื้อต่อวัน สำหรับคนที่ขี้เกียจคิดมากก็มีตัวอย่างให้ครับ เช่น กินข้าวผัดกะเพราไก่ บวกไข่ดาว 1 ฟอง นม 1 กล่อง น้ำเปล่า 1 แก้ว เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับ 1 มื้อ สำหรับคนที่มีน้ำหนักประมาณ 58-60 กิโลกรัมครับ ถ้าคนที่มีน้ำหนักมากกว่านั้นก็อาจจะต้องกินมากกว่านี้ไปตามสัดส่วน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ